สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອเด้อวันนี้น้องตุ๊กพาทุกคนมาเลาะตลาด แต่ว่าน้องตุ๊กมากับหมู่เด้อทุกคนคือน้องน้ำฝนเดี๋ยวไปหาตลาดแล้วจะเปิดหน้าให้เบิ่งคนงามเนาะ <laughs> คนงามจะมาเป็นนางเอกสองของน้องตุ๊กเด้อวันนี้เด้อทุกคน เป็นเพื่อนใหม่ของน้องตุ๊กเนาะทุกคน น้องตุ๊กมาเฮ็ดเวียกอยู่อ่าบริษัทเอาซีน้องตุ๊กหากับมีเพื่อนอยู่สองสามคนเนาะทุกคน แต่ว่ายังบ่ได้เปิดโตอยู่ในช่องเลยมื้อนี้เดี๋ยวมาเปิดโตอยู่ในช่องอ่า YouTube ของน้องตุ๊กเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาอยู่ผาขาวมื้อนี้มื้อออกหวยอะทุกคน นี่ออกหวยหรือว่าออกเลขกันเองเนาะทุกคน รถจะติดแดหน่อยนึงเพราะว่าเป็นโมงเป็นโมงอ่ะนั่น เป็นโมงเลิกเวียกเนาะทุกคนเนาะ คนหลายมาก เยอะเยอะเยอะซิ่งเลย รถหลายหลาย นี่แหละชีวิตในเมืองนะทุกคนวุ่นวาย
เราถ่ายกันนะยังไม่พอ
ผ้าขาว ตลาดผ้าขาวนี่ผู้สาวขายหวยตลาดลุงว่ะ
แต่ยังไม่พอ
นี่ผู้สาวขาย ขายโรตี เออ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 นี่ไงคนสวย <laughs> หันหน้ามาดูดูเดี๋ยวแอปปี้อะไรล่ะมูมูจะเขินในเนื้อทุกคนมูจะเขินเนี่ยอ่ะตลาดนี้อยู่แถวนี้มันมีสองสามตลาดเลยคุณอาหารการกินกับบักหลายๆขนมหาซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องซื้อของ มาห้านเดิมเหรอ
บอกให้
เครื่องสำอางอืมอืมอืมเขาขายดีอยู่ได้ทุกคนอ่า จะสิมาซื้อลิปบ่แม่นหวะ ทุกคนนี่เครื่องเครื่องบักหลายเลยทุกคน เครื่องสำอาง น้ำหอมลิปสติก แต่ว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มีของของไทยเด้อทุกคน แม่นบ่แม่ค้า ได้ขายดีบ่
ขายดี
ได้ขายดีแม่นบ่
ขายดี
อืม คนลาวก็นิยมใช้ของไทยเด้อ
มีสีขาวบ่ สีขาวมีบ่ สีกับสีขาวเนี่ย
มีมีอ่าผลิตภัณฑ์ลาวเด แต่ว่าเราจะ คนลาวเป็นเจ้าของแบรนด์ แต่น่าจะผลิตอยู่บนอื่น พาทุกคนเบิ่ง ซื้ออะไรเธอ ขอถ่ายคลิปเด้อแม่ค้า ขายจังไหนก็
อันนี้กับอันนี้สามอันห้าตอนนั้นอันละพัน
ตัวนี้อันละพันใช่ป่ะ
เลย
อันนี้สามพันห้า
แม่
หอมหอมเป็นตาแซ่บ เอานี่ให้ในห้าพัน
ห้าบ่
ห้าพัน เอ้ย แซ่บ เป็นตาแซ่บเบ้ย ขายจังไหนไหมคะ
กับหนึ่งสาวพัน
กับหนึ่งสาวพัน ขายยำลูกชิ้นพร้อม นี่ทุกคนน้องที่ทำงาน แล้วนี่ก็น้องที่ทำงานค่ะ เพื่อนใหม่สังคมใหม่ค่ะ ทุกคนน้องตุ๊กมาฮอดห้องแล้วเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า ยู โอ ที จนฮอดเก้าโมงเนาะทุกคนประมาณสามทุ่มน้องตุ๊กเพิ่งกลับมาฮอดห้องเนาะทุกคนยังบ่ทันได้อาบน้ำเทื่อแล้วก็น้องที่บ่อนเฮ็ดเวียกก็คือเป็นคนซำเหนือเด้อที่อยู่ในคลิปเนาะแล้วก็มีน้องน้ำฝนที่ไปด้วยกันคือบ่แม่นคนซำเหนือเป็นคนอ่าอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะเพื่อนใหม่ ในสังคมใหม่เนาะทุกคนน้องทุกคนอาจจะเห็นคลิปของตุ๊กแล้วเนาะว่าน้องตุ๊กมีชีวิตรอดฮอดเวียงจันทน์ละเด้อทุกคน ทุกคนอาจจะ อาจจะเห็นคลิปน้องตุ๊กอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะทุกคน แต่อาจจะว่าเห็นเนอมุมมองของการเฮ็ดเวียก หรือว่ามุมมองของการไปเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ ชีวิตการเป็นอยู่ของน้องตุ๊กก็คือเริ่มต้นด้วยชีวิตการเป็นอยู่อยู่ห้องแถว แล้วก็เริ่มต้นด้วยมนุษย์เงินเดือนนั่นเองนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าการเฮ็ดคลิปของตุ๊กก็น้องตุ๊กก็บ่ได้ท้อถอยเนาะทุกคน แต่ว่าขอเวลาเก็บตังค์นิดนึง <laughs> จะได้ไปเที่ยวอีกเนาะทุกคนเนาะความฝันมันต้องควบคู่ไปด้วยการ เติมเงินก่อน <laughs> ที่จริงอะอยากไปเที่ยวอีกแหละทุกคน อยากไปเที่ยวไทย อยากไปเที่ยวอีกหลาย ๆ ประเทศ แต่ว่า อ่าในชีวิตการเป็นอยู่ของตุ๊กคือรายได้มัน ค่อนข้างที่จะน้อยเนาะทุกคนเนาะและอีกอย่าง น้องตุ๊กต้องมาหารายได้เสริมเพิ่มเติมเนาะทุกคน เมื่อก่อนอยู่บ้านมันโอเคอยู่ขายขนมขายได้มันก็ค่อนข้างได้ขาย แต่ว่าเข้าหน้าฝนมาแล้วมันจะหาเงินยากเนาะทุกคนเนาะอีกอย่างเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแด่แล้วจะให้เอาเวลาไปหาเงินแบบโดยตรง แต่ว่าถ้าบ่หาก็คือค่าครองชีพเดี๋ยวนี้มันแพงเนาะทุกคน ซื้ออิหยังก็แพงแม่นอยู่ว่าอยู่บ้านเราหาเงินได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราถือว่าค่อนข้างสูงเด้อทุกคน บ่จักว่าดองบ่จักว่าขวัญบ่จักว่างานต่องานแต่งอิหยังนะ สำมะปิเนาะทุกคนเนาะคือก็มีงานแบบวันก่อวันเกิดบ่แล้วก็มีแบบงานแต่งงาน งานมัดแขนงานขวัญอันเด้ออีกหลาย ๆ อย่าง ที่เราจะต้องใช้ชีวิตและก็ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ แบบนั้นเนาะทุกคนเนาะชีวิตมีค่าเลยทุกคน มีค่าทุกอย่าง <laughs> บ่แม่นแต่ค่าน้ำค่าไฟเด้อค่าทุกอย่างมีหมดเลยนับแต่หัวจำตีนเนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กก็เลยต้องหันมา หาเส้นทางใหม่เป้าหมายใหม่ และอีกอย่างเรื่องการเที่ยวของตุ๊กถือว่าน้องตุ๊กใช้เวลาอยู่สามปี ในการเที่ยวแล้วก็อยู่บ้านแบบสบายใจที่บ่ได้ทำงานบ่ได้เฮ็ดหยัง แล้วก็เฮ็ดแต่ YouTube แล้วก็หยิบเครื่องขายขนมประมาณนั้นแหละ แต่ว่าเครื่องขายออนไลน์เด้อของตุ๊กคือน้องตุ๊กมาอยู่เวียงจันทน์แล้วรู้สึกว่าออเดอร์มันหลายขึ้นเนาะทุกคน ออเดอร์มันหลายขึ้นในช่วงที่น้องตุ๊กหากนมาอยู่นี่ก็น่าจะได้ประมาณสิบกว่าวันแล้วเนาะทุกคนเหลือสิบกว่ามื้อคือรู้สึกว่าการขายออนไลน์ของตุ๊กคือราบรื่นขึ้นเนาะทุกคน เพราะว่าการส่งขนส่งอันนี้มันจะไวขึ้นเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กอยู่อีกสักหนึ่งเดือนหรือสองเดือน เดี๋ยวน้องตุ๊กจะเอาสินหรือเอา ให้น้องตุ๊กมีรายได้แบบคงที่มีที่อยู่เป็นที่เป็นทางแบบเออมันแบบปกติหั้นน่ะทุกคน แล้วน้องตุ๊กก็จะมาเฮ็ด YouTube เสริมไปนำแล้วก็ขายออนไลน์เสริมไปนำเนาะทุกคนเนาะ อย่างใดอย่างหนึ่งคือน้องตุ๊กบ่ปะแน่นอนเนาะทุกคน เพราะว่าคือหนึ่งก็ความมักสองก็มันก็สร้างรายได้ให้น้องตุ๊กได้เนาะทุกคนเนาะถึงว่าบ่ได้มื้อนี้แล้วมันก็จะถอนถอนไปในมื้อหน้าน้องตุ๊กก็ได้เหมือนกันเนาะทุกคน อาจจะได้ช้าได้ไวมันก็ขึ้นกับเราเนาะทุกคนเราตั้งใจ แต่สิ่งหลักๆที่น้องตุ๊กมาคือน้องตุ๊กก็อยากมาเจอคนใหม่ๆแหละ เพื่อเออมีสู่มีแฟนเนาะทุกคนเนาะเออมีสู่มีแฟนแต่อยู่แต่สังคมเดิมๆมันอาจจะบ่เจอคนที่แบบว่า เออถึกตาต้องใจเนื้อคอกเนื้อคู่บ่มาเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็เลยต้องออกมาหา คนที่มันแบบว่าจะแม่นเนื้อคู่เฮาในอนาคตจะได้อยู่กับเฮานั่นเองเนาะทุกคนมาหาอยู่สังคมเม่อๆแบบเจอคนเม่อๆไปเด้เนาะทุกคน อาจจะช่วงนี้อาจจะยินแต่คำว่าสังคมเม่อๆ <laughs> เพราะว่าเพิ่งมาได้อ่าประมาณสิบกว่าวันเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มาเริ่มไปสัมภาษณ์เวียกแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกน้องตุ๊กเฮ็ดเวียกอยู่บริษัทเอาซี่เลยทุกคน เป็นการขายขายขายเครื่องให้กับคนเวียดเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กเป็นแอดมินเนาะทุกคน แล้วก็น้องตุ๊กก็จะมีแบบไทยซำเหนือที่อยู่ร่วมกันอยู่ในเอ่อในบริษัทหั้นค่อนข้างหลายอยู่เพราะว่าถามไปทางใดก็คนแขวงหัวพัน <laughs> ถามไปทางใดก็คนซำเหนือ ถือว่าค่อนข้างหลายเลยทุกคน คนซำเหนืออยู่ไสก็ทักทายกันเนาะ ทักทายกันได้ทักทายน้องตุ๊กได้เด้อทุกคนเด้อน้องตุ๊กอาจจะเป็นน้องเมอเรื่องการมาเฮ็ดเวียกเรื่องการมาอ่า เฮ็ดเวียกในบริษัทเนาะทุกคนเนาะอาจจะได้สืบ จะได้เริ่มต้นแล้วก็เริ่มเรียนรู้ไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยในการหาเวียกหางานในการเข้าสังคมในออฟฟิศในความกดดันในการเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น้องตุ๊กต้องได้เรียนรู้และก็ได้ พัฒนาตัวเองเนาะทุกคนเนาะอ่ะกล่องน้องตุ๊กก็จะเอาจะสั่นเด้อทุกคนเพราะว่าขาตั้งกล้องตุ๊กหายไปแล้วทุกคน น้องตุ๊กมาครั้งที่แล้วที่น้องตุ๊กเอาไปไทยนำแล้วน้องตุ๊กน่าจะเอากลับมาแล้วน้องตุ๊กไปนอนบ้านหมู่อาจจะ อาจจะ ลืมอยู่บ้านหมู่เนาะทุกคนเนาะก็เลย บ่มีขาตั้งกล้องจ้าเดี๋ยวนี้ก็เลยซื้อมือไปก่อนเด้อทุกคนอดทนนิดนึง <laughs> อดทนนิดนึงน้องตุ๊กใส่โทรศัพท์ถ่ายเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็มาอยู่ที่เก่าที่เดิมบ่อนที่น้องตุ๊กเคยอยู่ตอนที่น้องตุ๊กมาเรียนตัดหยิบนั่นเองเนาะทุกคนก็คือของน้องชายกับน้องสาวเนาะมาอยู่กับเขาแล้วก็มาหารค่าห้องกัน อ่าเดือน เดือนหนึ่งน่าจะตกอยู่ผู้ละสามแสนกีบเนาะทุกคนบ่รวมค่ากินค่าอยู่เด้อทุกคน และอีกอย่างเงินเดือนพื้นฐานของตุ๊กก็คือสามล้านห้า <laughs> ได้นิดหนึ่งนะทุกคนสามล้านห้าแล้วก็บวกอีกค่าดุเนาะเฮ็ด โอ ที จนฮอดสามทุ่มก็จะได้เพิ่มอีกอ่า โอ ที หนึ่งครั้งก็ได้หนึ่งแสนกีบ หนึ่งแสนกีบก็ประมาณสองร้อยนี่แหละทุกคนสองร้อยบาท ก็บ่หลายแต่ว่า ถามว่าอยู่ได้บ่ก็เออค่าครองชีพมันแพงขนาดนี้ก็ถ้าบ่เฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมเลยมันก็อาจจะบ่อยู่ได้เนาะทุกคน <laughs> มันมันเหลือเกินได้เพราะว่าออกบ้านแต่ละมื้อคือมีน้ำมันรถค่าข้าวค่าน้ำหลายอย่างเนาะทุกคนแต่ว่าต้องประหยัดหั้นแหละทุกคนต้อง รู้ประหยัดแต่ว่าเวลาเรากินเราอยู่อันเดอเราก็หารกันเนาะทุกคนเนาะแบบอยู่นำกัน ก็มีน้องสาวอยู่ห้องนี้แล้วก็มีน้องอีกไทยซำเหนืออยู่ก็คือกันนี่แหละทุกคนที่แบบว่าเวลากินข้าวกินน้ำก็ร่วมกันและอีกอย่างไปเฮ็ดเวียกหั้นก็ถือข้าวถือน้ำไปไปกินซุมกันอยู่ที่บริษัทเนาะทุกคน นี่มาเป็นสาวบริษัทแบบ อ่าก็สิว่าว่าเต็มตัวก็ยังบ่เต็มตัวเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่แม่นพนักงานถาวรนั่นเองเนาะทุกคนยังเป็นพนักงานฝึกงานหรือเป็นพนักงานทดลองงานเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้น้องตุ๊กก็ยังบ่ได้เงินเดือนเทื่อเพราะน้องตุ๊กเข้ามาประมาณวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่เนาะ น่าจะอีกประมาณเดือนหน้าน้องตุ๊กถึงจะได้เงินเดือนเนาะทุกคนแล้วบ่ฮู้ว่าน้องตุ๊กจะผ่านเวียกแล้วก็ ได้เป็นพนักงานถาวรบ่เนาะทุกคน มาเอาใจช่วยน้องตุกเด้อเพื่อน้องตุกจะได้เป็นพนักงานถาวร อยู่บริษัทเนาะทุกคนเนาะสู้ๆ <laughs> สู้ๆเดินเส้นทางมือเนาะแล้วก็ฝากทุกคนเบิ่งคลิปเก่าของตุกแล้วก็เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้น้องตุกเด้อเพื่อเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับน้องตุกในการเสิร์ฟชีวิตอยู่ในเมืองแล้วก็ในการหาสังคมเมอๆขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้เจอแต่แบบ อ่า คนฮักคนแพงเนาะทุกคนเนาะคือกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่แบบคนฮักคนแพงเป็นห่วงน้องตุ๊กกันแหละทุกคน อ่า การเริ่มต้นเมื่อมันต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้อยู่แล้วทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือได้เด้อบ๊ายบาย เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปที่ทำงานนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า